นวัตกรรมจะเปลี่ยนโลกได้อย่างไร เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังของกลุ่มคนที่สร้างระบบเฝ้าระวังช้างป่า ช่วยแก้ปัญหาให้ชุมชนได้สำเร็จครับ ปัญหาช้างป่ารุกเข้าพื้นที่เกษตรกรรมและชุมชน เป็นปัญหาที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญ โดยเฉพาะสวนผลไม้ที่เป็นแหล่งอาหารชั้นดีของช้างป่า ทำให้ช้างเพิ่มจำนวนมากขึ้น และมีแนวโน้มขยายวงกว้างเข้าถึงพื้นที่ชุมชน สร้างความเสียหายกับสวนผลไม้ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน
ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่มีโฉนดทั้งหมดแล้วก็เป็นพื้นที่ทำสวนผลไม้เพราะนั้นทำสวนผลไม้แต่ละสวนเนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองพอเข้ามาที่เนี่ยมันก็จะอุดมสมบูรณ์ชาวสวนจันทบุรีเนี่ยอย่างภูเขาเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยทำลายป่าเขาก็จะอนุรักษ์ไว้เพื่อซับน้ำที่เขาจะใช้ในการเกษตรซึ่งถูกใจช้างช้างก็หนึ่งมีอาหารมีน้ำนะครับมีที่พักอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องเดินไกลก็จะเป็นที่ถูกใจครับเพราะนั้นทางการเนี่ยเคยมาตั้งเจ้าที่มาผลักดันหลายครั้งแล้วแต่พอไปได้ครึ่งทางเขาก็ตีกลับอีกก็เลยตอนนี้ยังเป็นปัญหาเรื่องของการเอาช้างออกจากพื้นที่นะครับ
ระบบเฝ้าระวังช้างป่าด้วยกระบวนการชุมชน เกิดขึ้นจากความร่วมมือของอาสาสมัครในพื้นที่ ร่วมกับการใช้นวัตกรรมอย่าง drone อินฟราเรดที่ติดตั้งระบบตรวจจับช้างแบบอัตโนมัติ สามารถประเมินจำนวนช้างป่าและวิเคราะห์ได้ด้วย เอ ไอ เพื่อแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของกลุ่มอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่า เมื่อมีช้างป่าบุกรุกเข้ามาในพื้นที่
คือ drone อินฟราเรดเนี่ยเราสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้แล้วก็ไปได้ระยะไกลซึ่งตอนนี้ก็ทางอบต.เขาแก้วนะครับก็ทำเรื่องซื้อให้อาสาทั้งชุดนู้นสองตัวในส่วนหมู่เก้าเนี่ยเราได้จาก เอ็น ไอ เอ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับเข้ามาสนับสนุนแล้วก็เป็นกล้องที่เราติดไว้ตามต้นไม้ตามที่ช้างเดินเพื่อเก็บข้อมูลเข้ามาในในระบบของเราบางที่ drone เข้าไม่ได้เข้าป่าใหญ่อย่างเงี้ย drone ก็เข้าไม่ได้อันตรายเดี๋ยวตกแล้วฝนตกเนี่ยหมดสิทธิ์
การอยู่ร่วมกันของคนกับช้างยังคงเป็นโจทย์ที่ท้าทาย เพราะช้างเป็นสัตว์ของชาติที่มีกฎหมายคุ้มครอง สิ่งที่ทำได้ณตอนนี้คือการใช้เทคโนโลยีและความร่วมมือกับชุมชนที่เข้ามามีส่วนช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด และนี่คือหนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างผลกระทบให้กับสังคมได้อย่างยั่งยืนครับ ตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบจะเป็นนวัตกรรมอะไร รอติดตามกันได้เลย